มาให้พี่
เรียนมาใช่ไหมคะ
นี่สวยมีรูให้เดินด้วย มีรูเดิน มีแต่เปลือกหอย มีแต่เปลือกสโน วิสระว่ายน้ำสวยงาม โอ้นั่งที่สระว่ายน้ำสบายเลย
อืม สวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดี ไปดูเลยเมาเคียชัดเมาเคีย
ถึงไหน นอนกันเลย
เชิญค่ะขออนุญาตค่ะ
ได้ค่ะ
วิเลขของไทย
ทับทิมเบาๆลูก
ไม่เห็นเลขของไทยอ่ะ อยู่ห้องไหน
อยู่ข้างหลัง
ห้องนี้ เขาอยู่ที่ไหน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญ
ขอบคุณค่ะ
นี่ทีวี
รหัส Wi-Fi ในซองคีย์การ์ดนะคะใช้ล็อกอินได้ทุกเครื่องค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้ำ4ขวดชากาแฟตู้เย็นจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ไดร์เป่าผมจะอยู่ในตู้เสื้อผ้าลิ้นชักแรกนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีถุง laundry ค่ะ
พอดีเลย
slipper ชุดถุงอาบน้ำค่ะ พนักงานอยู่ตั้งแต่6โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะคะ ถ้าต้องการความช่วยเหลือติดต่อพี่รปภได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรากำลังจะไปว่ายน้ำกันนะคะ
อันนี้ตัวนี้ โอเค โอ้เก่งมาก โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นั่งตรงไหนได้ ตรงนั้นก็ได้
เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะ
ตอนนี้หนูทับทิมอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เอลบาริโอลานนาค่ะ
จริงดูที
น้องเพชรก็กำลังอยากจะลงนะคะ แต่ว่าห่วงยางยังไม่เสร็จค่ะทุกคน
มาให้พี่
เฮ้ยเฮ้ยช้างแช่น้ำเฮ้ยดูดิ ดูดูดูถ่ายเลย เฮ้ยใช่
กินน้ำเล่นสระว่ายน้ำไม่ได้
วันนี้น้องโดดเรียนมาใช่ไหมคะ
วิ ฟลามิงโกเอาไปให้ป้าเป่าก่อนมันรั่ว เวลาจะกระโดดต้องทำท่านี้
เออ กระโดดเบาๆอยากเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นหลุดเดี๋ยวน้ำโดนกล้อง
เอาได้ไม่เป็นไร ใจเย็นจะกินน้ำแล้ว
วันนี้แดดดีจัง
ผมน้ำเย็นเชียบเลย
เออ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยอะ
เนี่ยทำลูกออกมาแล้วเนี่ยสองอันน่ะลูกออกมาแล้ว ไม่รู้ตัวตรงไหน
น้ำเย็นดีนะอ่าน
ไม่อ่ะไม่เล่นอ่ะ
ไม่มาหนึ่งไม่มา
แล้วก็กำลังจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้พระกันนะคะ ไหนพี่ทับทิมมองไม่เห็นพี่ทับทิมเลยอะ ใส่ชุดเหมือนกับแม่เลย